ควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ด้วยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ซึ่งประกอบด้วยทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศตำรวจและพลเรือน ได้เข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศไว้แล้ว ตั้งแต่เวลา 11:30 น.ของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2534 และสถานการณ์ทั้งหลายได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติแล้ว ขอให้ประชาชนอย่าได้หวาดวิตก ขอให้ประกอบกิจการงานอาชีพต่อไปตามปกติ สำหรับทหารตำรวจ ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังโดยเด็ดขาด เว้นแต่จะได้รับคำสั่งจากหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ และให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยต่างๆ ของประเทศ เอาใหม่ แห่งชาติก่อนนะ และให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยต่างๆของประเทศฟังและปฏิบัติตามคำสั่งของหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติแต่ผู้เดียว ให้ทุกคนตั้งอยู่ในความสงบ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ จะได้ชี้แจงเหตุผลที่จำเป็น ที่จำต้องเข้าควบคุม อำนาจครั้งนี้ให้ทราบต่อไป คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ยึดมั่นในการถวายความจงรักภักดี และเทิดทูนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้ การควบคุมอำนาจการปกครองในครั้งนี้ เหตุผลสำคัญยิ่งประการหนึ่ง ก็คือการรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นองค์ประมุขของชาติ ให้ดำรงอยู่ตลอดไป องค์พระมหากษัตริย์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ได้รับการถวายอารักขาจากคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติอย่างปลอดภัยแล้วทุกประการ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติให้ประกันว่า จะไม่เปลี่ยนแปลงสถาบันใดๆเกินกว่าความจำเป็นเพื่อความปลอดภัยของประเทศชาติ ชนชาวต่างชาติโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะทูตานุทูต สถานกงสุล องค์การระหว่างประเทศ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติจะได้ให้ความคุ้มครองอย่างเข้มแข็ง คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ จะยังคงรักษาพันธกรณีใดๆ ที่ประเทศไทยได้กระทำไว้กับประเทศต่างๆโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลง ประกาศณวันที่ 23 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2534 พลเอกสุนทร คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด หัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ พลเอกสุจินดาคราประยูรผู้บัญชาการทหารบก รองหัวหน้าคณะ รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ พลเรือเอกประภัส กฤษณจันทร์ผู้บัญชาการทหารเรือรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินทร์ผู้บัญชาการทหารอากาศรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ พลตำรวจเอกสวัสดิ์ อมรวิวัฒน์ อธิบดีกรมตำรวจรองหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ พลเอกอิสระพงษ์หนุนภักดีรองผู้บัญชาการทหารบก เลขาธิการคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติฉบับที่ 1 เรื่อง การควบคุมอำนาจการปกครองประเทศ ด้วยคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ซึ่งประกอบด้วยทหารบก ทหารเรือทหารอากาศตำรวจและพลเรือน ได้เข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศไว้แล้ว ตั้งแต่เวลา 11:30 น.ของวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2534 และสถานการณ์ทั้งหลาย ได้ตกอยู่ภายใต้การควบคุมของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติแล้ว ขอให้ประชาชนอย่าได้หวาดวิตก ขอให้ประกอบกิจการงานอาชีพต่อไปตามปกติ สำหรับทหารตำรวจ ห้ามเคลื่อนย้ายกำลังโดยเด็ดขาด เว้นแต่จะได้รับคำสั่งจากหัวหน้าคณะ รักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ และให้ผู้บังคับบัญชาหน่วยกำลังต่างๆของประเทศ ฟังและปฏิบัติตามคำสั่ง ของหัวหน้าคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติแต่ผู้เดียว ให้ทุกคนตั้งอยู่ในความสงบ คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ จักได้ชี้แจงเหตุผลที่จำเป็น ที่จำต้องเข้าควบคุมอำนาจครั้งนี้ให้ทราบต่อไป คณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ ยึดมั่นในการถวายความจงรักภักดี และเทิดทูน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อม ผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้การควบคุมอำนาจการปกครองในครั้งนี้
หยุดก่อนครับสัญญาณหายครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์พระพิธีธรรม สวดพระอภิธรรมศพ พลเอกอิสระพงษ์ นนทภักดีมีกำหนด3 คืน คืนที่1เสร็จสิ้นสมบูรณ์เรียบร้อยสง่างามสมเกียรติทุกประการแต่เพียงเท่านี้ครับ
ของแผ่น ดิน ทรงเป็นที่รักและ พื้นที่ให้เราแสนนาน ฟังไปแล้ว จำเบอร์จำได้ทุกอย่าง ได้ร่มพระบริบาล สุขสรานด้วยความร่มเย็น แผ่นดินนี้คือบ้านคือแดนสวรรค์แสนสุขใจ
เรียกยังไงเนี่ย
มีทุกอย่างที่ดีเพื่อใคร
เดี๋ยวเนี้ย
ฉันจะไม่ลืม เสียง แปดแปดแปดว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษาหัวใจ ลงทะเบียนเธอไว้เพื่อเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันแล้วหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้ ย
พี่น้องประชาชนที่ใครนะอาจจะไม่ได้ยินข่าวท่านนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้โหต้องบอกยังแข็งแรงมากเลยนะคะ
ปึ๊กเลยเดี๋ยวจับมือหน่อยนี่ยกมือเล็ก On the rock หน่อยดิ On the rock
On the Rock นี่นะคะท่านบิ๊กเต้พลอากาศเอกเกษตรโรจนนินค่ะโอ้โหสวัสดีค่ะผบ.เต้
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสุขภาพยังไงหลายคนอยากรู้อ่ะ
ก็รักษาให้มีสติ
นะคะ
ไม่ต้องมีความทุกข์นะความทุกข์ไม่มี
ค่ะ
ก็มีความสุข
อ่า
ก็ ไม่ทำอะไรก็นั่งเดินเล่นบ้าง
อ่า
ไม่ทำอะไรก็นั่งห้องพระบ้าง
ค่ะ
สวดมนต์ขอให้ถูกหวยมีความสุข
ค่ะ <laughs> ออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะเดิน
เออนิดหน่อย
เดิน
เดินอ๋อ
เดิน ดูแลสุขภาพ คือก็มีคุณหมอมาตรวจเป็นระยะระยะอย่างนี้หรือว่าไปหาคุณหมอ
ออกกำลังกายบำบัดทุก3 วัน
กาย
อังคารพฤหัสอาทิตย์มาจากโรงพยาบาลกรุงเทพ
บำบัดอืม อ๋อค่ะ
เขาจะมาคุมเรื่องการเดินต่างๆเพราะเมื่อ2
ค่ะ
ปีแล้ว เจ็บหนัก
ครับ
นอน 2 เดือน
ค่ะ
เป็นอะไรอ่ะเป็นอะไร
ใช่
มันหลายโรค
อ๋อ
โรคเข้ากระแสโลหิตแล้วก็
ครับ
โลหิตจางอะไรสารพัดโรค
อ่า
อืม
นอน2 เดือน
แล้วตอนเนี้ย100%เลย
แต่ตอนนี้กลับมา
ตอนนี้ก็ดีขึ้น
ดีขึ้นปึ๊ก100%
ปึ๊กเหมือนเดิม
ไม่ปึกฮะ
อ่า
ปึ๊กไหม
ไม่ปึก
<laughs>
<laughs> อาหารการกินอ่ะกินอะไรบ้างบางวัน
ก็กินตามหมอสั่ง
ปกติเลย
แต่มื้อกลางวันหนักเลย
อืม อ่า
อ่าแต่จะ
ตามใจชอบ
ตามใจ
ลดมื้อ
แต่
ชอบ
เย็น
มื้อเย็นต้องตามหมอสั่ง
อ๋อไปใช้ได้ใช้ได้
อ๋อ เนาะ
มันเป็นโรคไตพูดโรคไต
ฮะแล้วเพื่อนฝูงก็ยังเจอกันปกติ
อืม วนเวียนมาหา
ผมไปเปิดบ้านทุก ทางเสาร์อาทิตย์เช้า อังคารเช้า
เสาร์อาทิตย์
พวกรุ่นเก่าๆก็จะมานั่งคุยอย่างเงี้ย
อืม
เช้าๆ6 โมง
ก็ 0143
ไม่ใช่ทุกคน
ในเรือ
ทุกคนใคร
อ๋อตั้งแต่
ที่มาเปิดโอเพน
ก็ได้มาได้หมด
ทั้งเตรียมอุดมทั้ง
มาได้นะเปิดตั้งแต่
อ๋อ
6 โมงเช้าเปิด
ค่ะ
มีกาแฟกินนั่งคุยกัน
ครับ
เพราะว่า7 โมงก็ต่างคนต่างแยกย้ายคนไปวิ่งอะไรมั่ง
กลับไป
ค่ะเสาร์อาทิตย์
ในวงก็คุยถึงเรื่องเก่าๆ
อ่า
แล้วเป็นไง
เรื่องด่านายบ้างด่าผู้ใต้บัญชาบ้าง
ค่ะ
แต่ภาษาคนแก่
<laughs>
<laughs> เออเออ
อ่าเอ้ยตอนนี้เนี่ยได้เจอท่านพลเอกสุจินดาอะไรบ้างคะเพื่อนเพื่อน
ก็เจอกันทางกันเลี้ยง
อืม
เป็นน้ำใจบ้างหรือว่าไปเจองานต่างๆกันต่างๆไปเยอะไปไหวทั้งคู่แล้ว
อ่า ค่ะ
ครับ
ค่ะ
บางทีก็ไม่ อย่างพี่ไม่ค่อยอยากไปงานเท่าไหร่ที่เนินสูงๆใช่ไหม
อืม
โอ้มันเดิน
ค่ะอ๋อขึ้น
กลัวจะ
มันเดิน
ยาก
พลาดตกหกล้ม
มันเดินเดินเดิน
อืม
แล้วไปตุ๋ยเนินข้างหลัง
อ่าฮะ
ก็คอยดันไว้กลัวล้ม
ครับ
อืมแต่ว่ารุ่นนี้ก็เจอกันทุกปี
<laughs>
ก็ทุกปีก็ปีเจอครั้งหนึ่ง
อ่า
แต่เจอที่งานแต่งงานลูกหลานอะไร
อ่า
แล้วก็ ไม่ไปก็อยู่ไม่ได้
ครับ
ชีวิตต้องไปเรื่อยๆเปื่อยๆไป อยู่บ้านคนเดียวก็เหงา
อืม
<laughs> ต้องไป
<laughs>
ลูกหลานก็ไม่อยู่อะไร
ไหนบ้าง ต้องไปไหนบ้างเนาะ
อ่า